กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับส้มซ่องน้องคำน้ำสุกนะ ป้าหนานะหนาสดเลยเนี่ย จะเป็นยังอะโลด พากันเปลี่ยนกันเอาคนหน่อยนอนปะ นอนอยู่ในปะ เฮาก็จะได้เปลี่ยนใหม่อะไรพาปอปินเปอร์ก็ได้ พี่น้องเอ้ย มีเงินพอแล้วสิเปลี่ยนให้อยู่เนาะ น้องไอคิวก็นอนแล้วแม่น
มีเงินซื้อซีบ่ น้ำแก้วออกคือกาวเปื้อน
แม่นแล้ว
สวัสดีพี่น้องมากินข้าวมาตุนกาแล้วพี่น้องเด้อกินข้าวแรกน้ำกัน
เปลี่ยนกันพี่น้องแม่น
เปลี่ยนกินเมื่อกี้น้องคำกินก้อนแล้วเพิ่งกะ มาตุนกาเอาลูกทายน้องคำกินมันนี่คิวมาตุนกากินมันเปลี่ยนคิวกันกินพี่น้องเอ้ย
แม่นไป <laughs> เฮา
เปลี่ยนกันเอากันขาวอยู่ผ้าขาว
แม่นอันนี้คือผัดหมูกับอัน ขัวไก่เนาะแล้วกับ
ขัวเครื่องในขัวเครื่องในไก่
ขัวเครื่องใน กับป่นกบ
ผลกบเด่น หล่นกระโตกไปเนาะ
แม่น
ตัวนึง ไว้อุ่นกินมื้อเช้า
ป่นกบ
มีแนวกินมื้ออื่น
แม่นมันกินมื้ออื่นนะ หมากับเผาอยู่นอกว่ะ
ยังไม่ได้ครับเตรียมเครื่อง ใส่
เครื่องลาหู
นี่เครื่องอันเสียเคาะลาหู
เสียเขาลาหู มันกินข้าว เปลี่ยนกันเอากันว่าเอาคนหน่อย
เปลี่ยนกิน
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ กล้องเฮาก็วับไปวับมาอยู่
เอากับขอโทษนำเด้อพี่น้องเด้อค่ะเราเอาผิดเนาะเขาก็แบบ
แม่น
เรื่องว่าพี่น้องขอโทษพี่น้องหลายๆ
แม่น ขอโทษนำหลายๆเนาะ
ซึ่งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ขอโทษเนาะ บางทีก็มีการเอาผิดแน่
เปลี่ยนกันกินข้าว
พร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องเอ้ย แล้วก็เมียมัน
แม่นไม้ค้ากล้องก็บ่มีไม้ตั้งกล้องก็
เนี่ยตั้งกล้อง
จับเอา
กินข้าวกับเฮ็ดนาลูกนาเมียพี่น้องเอ้ยมีแฮงมาตึงกากินข้าวก็ยิ้ม
เอ้
ยิ้มเขียวแหงเลยพี่น้องเอ้ย
ย แม่นบ่เด้
ยิ้มจนสิเขียวแหงแล้ว
แม่นติว่ายิ้มสิแข็งแรงไหม
ดีใจ ดีใจแฮง
<laughs> ดีใจแฮงพุ่นน่ะ
โอ้ เตียงมาเลย ไอ้มาสู้เป็นยังไม่ซ้อน
โอ
ละมาเลยผม้
แล้วสิมาสูบเยี่ยมอีกซ้อนนะอืม เออ
เคินพี่น้องเอ้ยเมียนางผาคือ
<laughs>
มันต้นกล้าเคินพี่น้อง
เพิ่นเคินเด้อเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยจักแม่นอีหลีบ่เด้เนาะเอ้
เคินกัน เคินกันนั่งเขาเคินกัน
ย
นั่งเขาเคินกันโอ้ยครัวเนี่ย
<laughs> ดีใจอยู่บ่นี่ฮะลูกมาหานี่ ลูกมาอยู่นำน่ะ
ดีใจดีใจ
ดีใจเพิ่นน่ะ อืม กินข้าวจนสิบ่ถูกปะ
เคินเมียพี่น้องเอ้ย
<laughs> ดึงลงดึงลง
มัน เล่นกันเทิงเลยพี่น้องแบบคือว่าวิซ่ามันคือว่า
เพิ่นนะ <laughs> ดึงเสือลงหน่อยจักหน่อยมันเคินบ่
เคินเนี่ย
<laughs> กินข้าวผู้เดียวพี่น้องเอ้ย กินบ่พร้อมกัน <laughs> ไม่ตั้งกล้องก็บ่อยู่เพราะว่าเรากินแล้วหั้นน่ะให้เพิ่นก้อยลูกให้วางใดนี่
เจ้าจะเลี้ยงมึงคอยบ่ค่อยอาย
อ้าวก็แนมเบิ่งตัวให้เนาะ
เกิน
เพิ่นเขินเพิ่นว่าคือว่าแล้วบ่ได้พ้อกันก็แต่เฮิงเติบเลยเนาะ เงียบเงียบพี่น้องเอ้ยเห็นอยู่บ้านมันนอกอันเนยยั่วๆอยู่มาพี่มันเงียบเลยมีแต่น้องไอคิวผู้เดียวนอนนี่นอนอยู่เขาละออยอยู่ ที่พุ่นเพราะว่าอันน้องอาเนยมื้อนั้นมื้อวันคือกระม่วนอยู่ได้เนาะหลายคนบัดมาพี่มันเงียบมิดใส่หม้อยอยู่
มันมีคน
แม่นอยู่พี่มิดใส่หม้อยอยู่
แซ่บลิ้น
ข้อยละมักตัวพุ่นเลย
เนื้อแซ่บผัก
แกงผักแม่น
แกงผัก
ผัดผัก
ผัดผัก
อือ
กินแต่ผัก
แม่นปะเราไปเบิ่งอันนั้นก่อน
กินจี
เราสิเอาอันไปใส่ลาอันเสียเคราะห์ราหูเนาะ น้องไอคิวก็หลับแล้วตอนนี้นะ เฮาย้านเพิ่นตื่นมาแลงอยู่เพราะว่าหน้าต่างกับมันนั่น มันเป็นปล่องสีลมสีถังเข้ามา เฮาสิหาผ้า หรือเหล็กกระปูมาตอกอยู่ จะน้องไอคิวถือขมอมเพิ่นขมอมยังบางอยู่ น้องไอคิวหลับโอ้ยอย่าสอแม่เด้อลูกเด้อแม่ให้ใจวบใจวอย ย้านพี่น้องเอ้ยพ่อแม่ก็บ่ เพิ่นก็อยู่ไกลเนาะเฮาก็ยังบ่เคยเอาน้องไอคิวลงมาจักเทื่อครั้งแรกที่เฮาเอาลงมามื้อกับมื้อนี้ เฮาก็ย้านเพิ่นตื่นก็พอแรง เปลี่ยนกันกล้วยอยู่เปลี่ยนกันเอาลูกก็ได้ อย่าเพิ่นไปส่งลุงกลางคืนนี่ตายแล้วน้องคำจักสิเฮ็ดอะไร อย่าน้องไอคิวหายกลางคืนมัน บ่จักลายเนาะ หลับแล้ว แม่นอากาศเย็นลงเรื่อยๆ เพิ่นสิมาเฮ็ดนั่นน่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเสียเคาะลาหูเนาะ มายาเอามาใส่นี่นะ วิธีเพิ่นสิใส่พี่น้องถ้าเบิ่งนำกันเนาะสิมีอีหยังแหน่ มีอิหยังก็ใส่เนาะ <laughs>
อาหารการกินนี่แหละ
แม่น
อาหารการกินทุกมื้อประจำวัน น้ำก็คือ
อันนี้คือ ไข่ไก่กับอันหมักแตง เป็นเห็ดใส่ถุงพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องคุณหน้าคุณตากันอยู่บ่ฮึ
<laughs> ปู่พี่น้องเอ้ยเฮือนข้างกันนี่แหละเพิ่นมาเฮ็ดอันนี้กระทงให้เพราะว่าน้องคำก็บ่จักเนาะ
มือตาเสือกับบ่คือตาช้าง
แม่น เพิ่นเฮ็ดอ้อมเบิด
อะไร
อุ้มไปได้นี่เนาะจังสิได้ แต่กี้ยามมันน้อยเราใส่เสื้ออัน ใส่อันเกลือมัน เฮ็ดอ้อมเลย
ปักทุ่งก่อน
แม่น
ใส่เอ็นสะเดาะเคราะห์
มีห่อยานำ ห่อยาก็มีอันนี้ เพิ่นก็สิเอาใส่เนาะ
ใส่กระจับใส่น้ำรถก็ได้
แม่
เอาไว้
เอาใส่เลี่ยนๆกันใส่บ่
ใส่รถบดก็ห้อง
แม่นเราก็สิใส่ยาพี่น้องอันนี้ยาสูบ
ตามมันสูบ เดี๋ยวเปิดหนึ่งสูบ
ให้เพิ่นเมาไปเลย เมาซะเพิ่นสิแบกไปนะ
แต่ทหารเจ้ากรรมนายเวรมันแบกไม่สูบ
แม่นให้เพิ่นสิแบกไปสูบส่ำเพิ่นสิหนักนั่นแหละ
โอ้ย
บ่อยู่บ่ไหม้เอา อันนี้คือ
เสียของอยู่
เมี่ยงเนาะเมี่ยงเราสิใส่ แล้วก็ห่อยา ห่อหมากกันให้เพิ่นเคี้ยว อันนี้คือใบหมักหมี่พี่น้องใบขนุนเนาะ
ใบขนุน มันก็เอิ้นใบบักมี่
เราสิเอาใส่ แม่นเราก็สิเอาใส่อันนี้ เป็นใส่ของกิน
ใส่แล้ว ว้าว
มักแตงนำอีกเนาะส่ำเพิ่นสิกินนั่นแหละเพิ่นสิอิ่มอยู่ดอก
ใช้ไข่เขาด
<laughs> ส่ำเพิ่นสินักสิอิ่ม
นี่
ำเขาดำนี่สิ
เขากำยังหนูมันชุก
ยังบ่สุกบ่
ชุกละครึ่งหนึ่ง กำลังสี่
ยำๆเลยนี่ ตัด
โอ้ย
ของหวานของคาวรวมใส่กันพี่น้องเอ้ยอยู่ลาวเขาเจ้าเฮ็ดแบบซี้เนาะ คือว่าหลายบ่อนมันก็บ่คือกัน
ใส่เบิด
เออใส่เบิดแล้วบ่ปู่
เออใส่เบิด ใส่
อ๋อเฮาละบ่จัก
แต่ครับ แต่แบบไม่เตี้ย
กูเลยเฮ็ดอยู่
<laughs>
และเทียนเด้เออเทียนดำแบบว่าเอาแต่ใจดำบอก
นี่
เนี่ยก็เรียกว่าเทียนแบบว่าดำเบิดเลยบ่ได้บ่มีบ่
นี่แหละอันนี้แหละเตี้ยนดำ
แบบดำเบิดเลย
เทียนใส่ดำอันนี้
เออมีแต่ใจดำ
แม่น
เขาจะเฮ็ดอันนี้
เอาเทียน
ไข่
นี่ใคร
เนี่ยนะมันคือถูกเน่ถูกก็ยังดำเบิดเลย
ไข่ก็ใช้กันบ่ได้
แม่นอยู่บ้านเราบ่ค่อยมีคือว่าหั้นแหละหายาก
ไม่บ่ใส่ใช้หรอก
อืม
เนาะ เทียนดำเทียนแดงหายาก บ่ค่อยสิมี
จริงนี้เนี่ย ที่
ข่าวบ่ใช่ กำเลย
<laughs>
จีนี้
วิธีเป็นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
มีชิ้นเหรอ
ลาหู
จีนี้ใช่
มีสิ้นปลายังเอาสิ้นปลาใส่นำเนาะ
จีนี้ใช่ นี่ว่าเห็นรูป
สิ้นกบสิ้นเขียดมันนะ
เป็นรูปอะไรเป็นดำดำได้
<laughs>
เครื่องโตนี่เป็นช่วงวึ่งเครื่องโต
เอาปากกาดำมีบ่ต้นอันเพิดดำน่ะมาเขียนใส่
มีขึ้นดาว
เขียนว่าในวัด
ประเทศนั้นบอกคุณบอก
เออ ในเพิ่งผ้าดำมันขึ้น
แม่นแม่นเฮ็ดคือขนาดเลย
มากบกินเดือนเป็น ล้างชิ้นล้างวัดนี่อะไร
<laughs>
เฮ็ดนั่นนะ
เป็นไงวะ
ได้ตัวเดียว
เอา อีกตัวนึงยัง เขากั้งก็
ใช่
เอาข้าวกำมาใส่
โอ้
ใหญ่ได้
ใส่กูอันแล้วในกระจก อันนี้คือข้าวดำข้าวก่ำพี่น้อง
เขากำ
เพิ่นเอิ้นอยู่คือสิแม่นข้าวสังขยาบ่ แม่นบ่ต้น
มันบ่ใช่น้ำตาลจ้ะ
ใหญ่ยังใจแล้ว
<laughs>
ใช่เลย
เด้ขาวแดงเด้บริเวณนั้นบ่บริคันไทย
ที่เขาดำไม่เขาแดง
มีแต่ขาวดำ
เออ
แบบอย่างเดียวเขาไม่แดง
เนาะ บ้าแล้ว มันนำมันเสียเคาะแล้ว
เงามันต่างกันบ่เนี่ย
อืมต่างกันแล้วขอกับ
อันนี้ไม่ได้เครื่อง
อืม
อันนี้
ดำหมด
อืมไม่ใช่เครื่องดำ
ถ้ามันไปขวในง่าต่ำมันยังมาหุใจอันนี้หุ่นนะ หุ่นดำนะ
เอาขี้มินหมอบ่ได้บ่
ได้เหมือนกัน
ติดบ่เห็นบ่
มันสิติดบ่
คนหมอตู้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 สีดำดำน้ำนึ่ง
มือ
แม่น
นี่นะ
เรียบร้อย เขาดำ
ขาวดำเนาะ
แต่นั่นกินนี่เรียกว่าแล้วก็น่ากินนี่จีจี
น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง